Top of the World วันนี้วันเสาร์ชวนเที่ยวดินแดนที่หนาวที่สุดแต่ว่าสวยที่สุดเที่ยวทะเลสาบไบคาลทะเลสาบที่ลึกที่สุดในโลกและมีปริมาตรน้ำเยอะที่สุดในโลกฟังเรื่องราวของชนเผ่าท้องถิ่นชาวบูเรียตนั่งรถตู้รถขนมปังวิ่งไปบนผิวทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็งชมถ้ำที่มีน้ำแข็งงอกน้ำแข็งย้อยสวยงามแปลกตาและเรื่องราวของหินชามานหินศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับแห่งชนเผ่าติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World นะครับเราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีทาง Top News ช่อง เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ วันเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยผมอยู่ที่กรุงเทพคนเดียวเพราะว่าพี่ตะเกิงสมทรัพย์เนี่ยอยู่ระหว่างไป survey เส้นทางครับตอนนี้พี่ตะเกิงก็น่าจะอยู่ที่นครเซี่ยงไฮ้ทริปที่พี่ตะเกิงไป survey นี่จะเป็นทริปใหญ่ที่เราจะไปเที่ยวกันที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็อีกหลายเมืองสวยๆนะครับพี่ตะเกิงก็ไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติสวยๆแล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่าอดใจรอนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเรากำลังทำโปรแกรมที่จะเป็นทริปใหญ่ที่จะไปเที่ยวประเทศจีนในปีหน้าช่วงเดือนมีนาคมนะครับซึ่งจะเป็นทริปใหญ่ที่ Around the World ร่วมกับทาง Top News จัดไปเที่ยวกันก็จะมีคุณกนกร่วมเดินทางไปด้วยพอทริปนี้เนี่ยพี่ตะเกิงไปสำรวจเส้นทางก็เลยไปสำรวจพร้อมกับพี่ปุ้มภรรยาคุณกนกหรือหัวหน้าคุณกนกนะครับที่ต้องไป survey เส้นทางก่อนแล้วก็ไปดูก็จะมีแต่ที่สวยๆทั้งนั้นเดี๋ยวพี่ตะเกิงกลับมาก็จะมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับแต่ว่าก็จะไปเริ่มต้นที่มหานครเซี่ยงไฮ้ซึ่งแน่นอนมหานครเซี่ยงไฮ้เนี่ยเป็นเมืองทางเศรษฐกิจที่สำคัญมากๆของจีนเป็นเมืองที่รุ่งเรืองมาตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันถ้าย้อนไปถึงอดีตเนี่ยตั้งแต่สมัยยุคที่อย่างเราติดตามสามก๊กเนี่ยก็จะเป็นก๊กที่ซุนกวนปกครองก็จะครอบคลุมพื้นที่ที่เซี่ยงไฮ้ไปด้วยนั่นคือสาเหตุที่ทำไมก๊กของซุนกวนเนี่ยถึงได้เจริญทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็มีกองทัพเรือที่เข้มแข็งเพราะว่าแถวเซี่ยงไฮ้เนี่ยเป็นจุดที่เป็นท่าเรือที่สำคัญแล้วก็มีการค้าการขายที่สำคัญทริปนี้ที่เราเลือกที่จะไปเริ่มต้นที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยวัตถุประสงค์หนึ่งก็เพราะว่าเซี่ยงไฮ้เนี่ยเป็นหนึ่งใน สามก๊กในอดีตคือปีก่อนหน้านี้เมื่อสองปีก่อนเราจัดเนี่ยเราก็ไปเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางสามก๊กที่เป็นก๊กที่อยู่ของเล่าปี่ของขงเบ้งตอนที่เราไปล่องเรือล่องแม่น้ำแยงซีเกียงด้วยกันเมื่อสองปีก่อนปีที่แล้วนี่เราไปเที่ยวกันที่ซีอานลั่วหยางเมืองลั่วหยางเนี่ยนอกจากเป็นเมืองที่พระนางบูเช็กเทียนย้ายเมืองหลวงมาจากซีอานเนี่ยถ้าย้อนไปถึงยุคสามก๊กเนี่ยก็คือจุดที่ตั้งราชธานียุคสมัยของโจโฉก็คือโจโฉเนี่ยตั้งเมืองลั่วหยางหรือว่าถ้าเกิดคนที่อ่านสามก๊กก็จะรู้จักเมืองลั่วหยางในชื่อของเมืองลกเอียงส่วนทริปที่จะจัดปีหน้าเรามาทางซีกเซี่ยงไฮ้เนี่ยเพราะว่าเป็นเมืองหลักในยุคสมัยสามก๊กเช่นกันก็คือเป็นก๊กที่สามเราก็จะได้ไปเที่ยวกันครบเมืองหลักๆของทั้งสามก๊กนะครับสำหรับคนที่ไปเที่ยวกับเรามาแล้วเนี่ยนะครับในทริปก่อนหน้านี้ทริปนี้ก็พลาดไม่ได้ ส่วนไปเที่ยวที่ไหนอย่างไรบ้างกำลังกำหนดเส้นทางกันอยู่นะครับเดี๋ยวพี่ตะเกิงกลับมามาวางเส้นทางกันเสร็จเนี่ยแน่นอนพี่ตะเกิงจะต้องมา เล่ามาเชิญชวนพวกเราไปเที่ยวกันสามสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคอการเมืองทั้งหลายแหล่ก็ได้ฟังการแถลงนโยบายของรัฐบาลนำโดยนายกรัฐมนตรีอนุทินไปเรียบร้อยนะครับซึ่งมีการแถลงนโยบายกันก็มีทำหน้าที่กันทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเราก็วุฒิสภากันเต็มที่สิ่งหนึ่งที่คนไทยเราเนี่ยรู้สึกชื่นชมมากๆเรียกว่าเกือบทั้งประเทศเลยล่ะครับชื่นชมกับผลงานชิ้นแรกของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะครับก็คือท่านทูตศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วนะครับคือท่านทูตศรีหศักดิ์เนี่ยท่านก็เป็นนักการทูตที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับในเวทีนานาชาติท่านเคยผ่านตำแหน่งสำคัญสำคัญในเวทีสหประชาชาติมาพอสมควรนะครับท่านก็ไปกล่าวถ้อยแถลงในการประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติประจำปีซึ่งคนไทยก็ชื่นชมกันเพราะว่าก่อนหน้าที่ท่านจะขึ้นในเวทีนั้นเนี่ยก็เป็นคิวของกัมพูชาเขาขึ้นก่อนพอถึงคิวของไทยเนี่ยคือท่านเองก็เลยบอกว่าท่านจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนสปีชของท่านหรือเนื้อหาที่ท่านจะต้องมากล่าวเพราะว่ากัมพูชาเนี่ยกล่าวถ้อยคำซึ่งกล่าวหาไทยท่านก็เลยต้องเปลี่ยนซึ่งสิ่งที่ท่านมาพูดในวันนั้นเนี่ยก็คือในเรื่องราวที่กัมพูชากล่าวหาไทยแล้วกัมพูชาเองเนี่ยก็แซงทำเป็นว่าเป็นผู้ถูกกระทำหรือทำตัวเหมือนกับตกเป็นเหยื่อทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยกัมพูชาเป็นฝ่ายที่ยั่วยุเป็นฝ่ายที่พยายามให้เกิดความรุนแรงขึ้นแล้วก็พยายามนำปัญหาความรุนแรงนั้นขึ้นมาเป็นความรุนแรงระดับชาติพยายามที่จะนำขึ้นสู่เวทีนานาชาติในขณะเดียวกันเนี่ยไทยเองเป็นผู้ที่ช่วยเหลือกัมพูชามาโดยตลอดกัมพูชาเองเนี่ยเคยประสบปัญหาพื้นที่ที่กัมพูชาบุกรุกเนี่ยก็คือพื้นที่ที่ไทยเนี่ยเคยให้ความช่วยเหลือพวกเขมรอพยพอะครับที่อพยพมาในช่วงสงครามกลางเมืองของเขมร พอเกิดสงครามกลางเมืองเขาอพยพมาเราก็ให้เขาอยู่พอเขาอยู่เสร็จเรียบร้อยปรากฏว่าในการปัจจุบันเนี่ยเขมรกลุ่มนั้นเนี่ยนอกจากไม่ยอมขยับขยายออกแล้วเนี่ยยังยึดเป็นพื้นที่หมู่บ้านตัวเองมีการขยายหมู่บ้านมีการขยายให้เป็นชุมชนให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็โดยการสนับสนุนของรัฐบาลแต่ว่าท่านทูตศรีหศักดิ์อาจจะไม่ได้พูดถึงขนาดที่ว่าตอนนั้นเนี่ยคนที่ก่อให้เกิดสงครามกลางเมืองจริงๆเนี่ยก็หนีไม่พ้นฮุนเซนซึ่งตอนนั้นก็คือหนึ่งในแกนนำเขมรแดง คือฮุนเซนนี่คือกลุ่มเขมรแดงที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ คนเขมรจำนวนมากนะครับต้องตายเป็นล้านคนในช่วงนั้นแล้วก็เกิดปัญหาสงครามกลางเมืองเกิดการสู้รบกันโดยเฉพาะเมื่อฮุนเซนเกิดแปรพักเปลี่ยนขั้ว ต้องการจะเป็นใหญ่ก็ไปจับมือกับเวียดนามแล้วก็ชักศึกเข้าบ้านก็คือเอาเวียดนามเนี่ยบุกเข้ามาตีเขมรก็เกิดการรบกันระหว่างเขมร แดงกับกวนที่ฮุนเซนไปดึงเอาเวียดนามเนี่ยบุกมาตีเขมรจนเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นมีผู้อพยพจากเขมรเนี่ยอพยพเข้ามาลี้ภัยอยู่ใน ขอบเขตชายแดนเมืองไทยมากมายเราต้องเปิดเป็นศูนย์พักพิงให้กับผู้อพยพตามหลักมนุษยธรรมแล้วเราก็ดูแลเขาเป็นอย่างดีนะครับในขณะเดียวกันฮุนเซนในขณะนั้นเนี่ยก็ได้รับการ สถาปนาขึ้นเป็นผู้นำของเขมรโดยการเชิด ของเวียดนามพอเวียดนามเขายึด กัมพูชาได้แล้วเนี่ยก็ ยกฮุนเซนขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วฮุนเซนก็ปกครองกัมพูชาสืบเนื่องมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี่แหละครับเป็นเวลา สี่สิบกว่าปีก็ถือว่าเป็นผู้นำเผด็จการที่ปกครองยาวนานที่สุดคนหนึ่งของโลกเลยทีเดียวแต่ว่าท่านสิงหศักดิ์ไม่ได้พูดลงดีเทลแบบที่ผมพูดนะเพราะท่านก็ใช้ภาษาที่เป็นภาษาทางการทูตที่ประนีประนอมแล้วก็เป็นภาษาผู้ดีทางการทูตไม่ได้ไปกล่าวหาอะไรเขาขนาดนั้นนะครับแต่ว่าความเป็นจริงคือพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยที่กัมพูชาเอามาสร้างเป็นหมู่บ้านมันคือพื้นที่ของไทยซึ่งเราเนี่ยเอื้ออาทรให้กับเขาเราช่วยเขาดูแลในช่วงสงครามกลางเมืองช่วยสร้างโรงเรียนช่วย สร้างบ้านช่วยเรื่องของการศึกษามีโครงการตามพระราชดำริตั้งหลายโครงการที่ไปเกิดขึ้นในกัมพูชาในเขมรเนี่ยเพื่อช่วยเขาสมเด็จพระเทพท่านก็ส่งไปเปิดโรงเรียนในเขมรไปช่วยเขาหลายต่อหลายโรงเรียนเพื่อให้ชาวกัมพูชาเนี่ยเข้มแข็งขึ้นแต่ปรากฏว่าพอกัมพูชาเข้มแข็งแล้วเนี่ยเขาก็กลับมารุกรานคนไทยนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราต้องแก้ไขกันก็จับตาดูครับว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ย แก้ไขปัญหานี้อย่างไรแต่เท่าที่ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์คนไทยค่อนข้างพอใจกับผลงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจากนี้ไปก็เหลือเวลานับถอยหลังไปเรื่อยๆเพราะสี่เดือนเขาก็ผ่านมาแล้วหนึ่งอาทิตย์นะครับก็จะนับสิบสองสัปดาห์ก็ลงมาเหลือสิบเอ็ดสัปดาห์ที่รัฐบาลนี้เนี่ย <coughs> จะมีอำนาจในการบริหารประเทศนะครับแล้วก็จะเป็นสี่เดือนที่สำคัญมากๆของภูมิใจไทยแล้วถ้าไม่มีปรากฏการณ์ที่มีทางเลือกใหม่ๆให้กับสังคมไทยเนี่ยครั้งหน้าโอกาสที่ภูมิใจไทยจะเป็นพรรคใหญ่อันดับต้นๆหรือเป็นผู้นำทาง ฝ่ายขวาก็มีโอกาสสูงแต่ในขณะเดียวกันก็มีความเคลื่อนไหวทางฝ่ายขวาที่มีโอกาสที่จะกลับมาที่ฟื้นฟูอย่างเช่นกรณีฟื้นฟูพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่สำคัญที่ทำให้คนผ่านมามีตัวเลือกได้เพราะว่าแน่นอนว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็อาจจะมีในความจุดแข็งในเรื่องของจุดยืนในเรื่องของอุดมการณ์ถ้าสามารถกลับมีการกลับมาฟื้นฟูกันได้นะครับในเรื่องของจุดยืนและอุดมการณ์แล้วก็เรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เพราะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วทั้งอดีตนายกรัฐมนตรีชวนหลีกภัยแล้วก็อดีตนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนี่ว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นนักการเมืองที่มือสะอาดปราศจากคดีอะไรทั้งสิ้นก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่สำคัญการเลือกตั้งก็จะมีขึ้นก็น่าจะช่วงประมาณเดือนมีนาคมไม่ช่วงกลางเดือนก็ปลายมีนาคมเพราะว่าถ้านับกันตามปฏิทินเนี่ยรัฐบาลแถลงนโยบายวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนเพราะฉะนั้นจะครบสี่เดือนก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมหลังจากนั้นก็จะต้องมีการเลือกตั้งภายใน สี่ สิบห้าถึงหกสิบ วันนะครับก็ถ้าจากมกรานับไป สี่สิบห้า วันเป๊ะก็กลางเดือน มีนาคมแต่ถ้ายาวที่สุดก็ปลายเดือนมีนาคมไม่เกินต้นเดือนเมษายนนะครับก็จะครบ หกสิบ วันที่ต้องมีการเลือกตั้ง ก็เป็นช่วงเวลาที่คนไทยเราก็น่าจะสนใจข่าวสารการเมืองนะครับก็เราแวะไปการเมืองตามภาษาการท่องเที่ยวของเราเดอะเวิลด์เวลาเราไปทัวร์เนี่ยเราก็จะมีการพูดคุยเรื่องราวการเมืองกันบ้าง เล็กๆน้อยๆนะครับเพราะเราคนคอเดียวกันอยู่แล้วช่วงหน้านะครับหลังจากเบรกเนี่ยกลับมาจะมาคุยกันถึงบริเวณดินแดนที่ผมไปเที่ยวแล้วผมว่า สนุกที่สุดแต่ว่าก็ต้องบอกว่า หนาวที่สุดเหมือนกันนะครับพักกันสักครู่ครับ เราก็สามารถจะเดินเล่นกันสนุกสนานแต่ว่าอันต้องระวังลื่นนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งก็จะไปเดินเล่นกันบนน้ำแข็งเนี่ยแหละครับ Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยวตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรมที่พักรถเช่าหรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่านเราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลกเพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องานปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อะราวด์เดอะเวิลด์ไทยแลนด์ ดอท คอม
ขอเชิญร่วมทำบุญร่วมกันกับโรงเรียนวิวัฒน์วิทยาและคุณสาธิตวงศ์หนองเตยร่วมทำบุญใหญ่ประจำปีกฐินมงคลเก้าวัดสมโภชกฐินวันเสาร์ที่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาติชื่อบัญชีโรงเรียนวิวัฒน์วิทยาเลขที่บัญชี แปด สอง ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ หรือติดต่อขอรายละเอียดช่องทางการทำบุญมาที่ ไลน์ แอดตาม คิว อาร์ Code นี้ได้เลยครับ กลับมาต่อกันในช่วงที่สองนะครับกับ Top of the World นะครับที่ที่ผมบอกว่าสนุกที่สุดแล้วก็ หนาวที่สุดเนี่ยสำหรับผมเนี่ยที่ไปกันมาเนี่ยนะครับต้องบอกจริงว่า ทะเลสาบไบคาลครับทะเลสาบไบคาลอยู่จะอยู่เป็นทะเลสาบที่อยู่กลางประเทศรัสเซียเลย มันหนาวเพราะมันอยู่กลางประเทศนั่นแหละครับมันไม่ได้รับไออุ่นจากทะเล แล้วก็ภูมิประเทศมันเนี่ยผมอยู่กลางประเทศมันก็จะ อยู่ท่ามกลางความหนาว ทะเลสาบไบคาลเป็นทะเลสาบที่มีปริมาตรน้ำเนี่ยเยอะที่สุดในโลกก็เป็นทะเลสาบคือจะบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลกถ้าวัดในเชิงกว้างคูณยาวก็คงไม่ใช่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่ว่าถ้าเอากว้างคูณยาวคูณลึกด้วยเนี่ย แน่นอนว่า ปริมาตรออกมาเป็นปริมาตรนะครับออกกว้างคูณยาวคูณลึกเนี่ยออกมาเป็นปริมาตร ของทะเลสาบไบคาลเนี่ยใหญ่ที่สุดในโลกถ้านับกันเนี่ยเขาบอกว่าใหญ่กว่าทะเลสาบทั้งห้าของ อเมริการวมกันคืออเมริกาเนี่ยเขาจะมีทะเลสาบทั้งห้าที่มีชื่อเสียงอยู่ที่รัฐมิชิแกนเนี่ยนะครับ ที่เนี่ยใหญ่กว่าเอาทั้งทะเลสาบทั้งห้ามารวมกัน แต่ว่าความสวยงามของที่นี่และสนุกสนานที่นี่เป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับแต่ขออนุญาตที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยคือผลิตภัณฑ์ของชิลนะครับ เดือนนี้เนี่ยก็คือโปรโมชั่นอยู่ที่สามเซตสามชิ้นนี้เนี่ยนะครับ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทก็จะประกอบไปด้วยตัวแรกหลังจากล้างหน้าเสร็จเราจะต้องทาเซรั่มบำรุงผิวแล้วก็ตามด้วยมอยเจอไรเซอร์เป็น anti aging moisturizer ซึ่งสามารถช่วยทำให้ผิวหน้าดูอ่อนกว่าวัยนะครับก็คือหน้าไม่แซงวัยนะครับส่วนประกอบสำคัญมาจากสาหร่ายฝรั่งเศสซึ่งเป็นสาหร่ายสีรุ้งนะครับแล้วก็ผสมกับองค์ประกอบธรรมชาติอีกหลายๆอย่างองค์ประกอบหลักที่เป็นสาหร่ายฝรั่งเศสเนี่ยจะคล้ายกับเครื่องสำอางยี่ห้อดังที่เรารู้จักกันดีแต่ว่าคุณภาพดีทัดเทียมกันราคาของเราเนี่ยถูกกว่าเรียกได้ว่าเป็นสิบเท่านะครับหลังจากที่ทา anti aging moisturizer เพื่อรักษาความชุ่มชื้นให้กับใบหน้าเนี่ยตามด้วยครีมกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกของเราสามารถปกป้องผิวจากแสงอาทิตย์นะครับแล้วก็หมอกควันฝุ่นมลพิษต่างๆที่มีในอากาศที่สำคัญทั้งสามชิ้นเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่ปราศจากสารเคมีครับสามารถที่จะใช้ได้กับผิวหน้าของคุณแล้วก็ไม่แพ้อย่างผมคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ทั้งสามอย่างนี้สบายเลยครับแล้วก็ทั้งสามอย่างเนี่ย คุณสมบัติหลักอีกอันหนึ่งก็คือสามารถที่จะซึมสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะครับหลายคนใช้แล้วก็ชอบมากๆเพราะว่าหนึ่งคือทำให้ผิวหน้าเนี่ยดูดีสองคือหลังจากลงทั้งสามชิ้นแล้วเนี่ยสามารถที่จะ ลงเครื่องสำอางต่อได้เลยนะครับซึ่งสุภาพสตรีซึ่งต้องลงรองพื้นเนี่ยเขาก็จะชอบผลิตภัณฑ์ทั้งสามชนิดนี้นอกจากนั้นก็จะมีข้าวจากทุ่งกุลานะครับบ้านเกิดของพี่ตะเกิงสมทรัพย์ก็เลยครับเป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิพันธุ์ดีที่สุดในโลกนะครับอยู่ที่ทุ่งกุลาร้องไห้ก็เป็นสินค้าขายมายาวนานกับ Around the World เนี่ยนะครับสามารถที่จะสั่งซื้อกับเราได้นะครับก็เป็นการช่วยผลิตภัณฑ์ชุมชนในหมู่บ้านที่พี่ตะเกิงแกเกิดแกอยู่มาเลยนะครับพี่ตะเกิงไม่อยู่วันนี้ก็เลยขออนุญาตเอามาพูดถึงนะครับทีนี้กลับมาต่อกันเรื่องทะเลสาบไบคาลนะครับความสนุกของทะเลสาบไบคาลเนี่ยเนื่องจากว่า ทะเลสาบไบคาลเนี่ยมันมีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเราบินจากกรุงเทพบินไปลงที่เมืองเอียคุตก่อนเมืองเอียคุตเนี่ยจะเป็นเมืองใหญ่ที่สุดในละแวกไซบีเรียจะบินจากเมืองไทยไปเนี่ยมันมีสายการบิน Siberian Airlines เนี่ยบินตรงจากกรุงเทพไปลงที่เอียคุตเลยเรียกกันย่อๆว่า เอส เซเว่น เราจะพักกันที่เอียคุตเนี่ยสองคืนโรงแรมที่เราจะพักก็เป็นโรงแรมที่ที่พักสบายโรงแรมห้าดาวที่เอียคุตหลังจากนั้นสองคืนเราเที่ยวที่นั่นเอียคุตเนี่ยจะเป็นศูนย์รวมของวัฒนธรรมของชนเผ่าทะเลสาบไบคาลเนี่ยจะมีชนเผ่าดั้งเดิมที่อาศัยอยู่แถวนี้เนี่ยนะครับในละแวกไซบีเรียนี่ก็คือชาวบูเรียตก็จะอยู่ที่นี่กันลักษณะก็จะเป็นเหมือนชนเผ่าคล้ายๆกับชนเผ่ากึ่งกึ่งมองโกการแต่งตัวก็จะคล้ายๆกันเพราะมันก็ได้รับอิทธิพลจากมองโกจากจีนทิเบตผสมผสานกันมามาถึงที่นี่เนี่ยนะครับก็จะเป็นศูนย์รวมของวัฒนธรรมอาคารสถาปัตยกรรมรูปหัวหอมแบบรัสเซียก็มีอยู่ที่เอียคุตเราเที่ยวกันในเอียคุตอยู่สองคืนจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปทะเลสาบไบคาลกันครับที่ตื่นเต้นกันก็คือการนั่งรถบนทะเลสาบปกติเราวิ่งบนทะเลสาบเนี่ยเราใช้เรือแต่ว่าพอช่วงฤดูหนาวทะเลสาบไบคาลในช่วงหลังจากเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยน้ำแข็งในทะเลสาบเนี่ยมันจะหนาพอคือฤดูหนาวจริงๆหนาวสุดๆเนี่ยมันมกราคมแต่ว่าถ้าไปในช่วงธันวามกราคมซึ่งหนาวกว่าเดือนกุมภามีนานะครับแต่ว่าน้ำแข็งเนี่ยมันยังไม่สะสมมันยังไม่หนาพอที่รถจะวิ่งบนผิวน้ำได้มันเพิ่งจะเริ่มต้นเวลาเราเลือกไปเที่ยวไบคาลเราจะเลือกช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็ประมาณช่วงปลายกุมภาต้นมีนาช่วงนี้ครับเพราะว่าน้ำในทะเลสาบมันแข็งแล้วมันหนาพอคือมันหนาลึกลงไปเนี่ยหลายสิบเมตรเลยบางทีก็เป็นร้อยเมตรมันสามารถรับน้ำหนักรถที่หนักเป็นตันๆเข้าไปได้แล้วรถที่วิ่งผ่านทะเลสาบไบคาลนี่จะเป็นเอกลักษณ์ของรัสเซียเขาเลยเป็นรถโบราณของเขาซึ่งรูปทรงของเขาเนี่ยจะเป็นรูปทรงคล้ายๆขนมปังเขาก็เรียกกันว่ารถขนมปังเนี่ยนะครับเราจะวิ่งข้ามทะเลสาบไบคาลไปยังเกาะที่ใหญ่ที่สุดของทะเลสาบไบคาลก็คือเกาะโอคอนแต่ว่าระหว่างทางที่เดินทางไปที่เกาะโอคอนเนี่ยที่สนุกก็คือเราจะจอดรถกันครับเราก็ลงไปถ่ายรูปกันกับผิวน้ำคือมันคือผิวน้ำซึ่งปัจจุบันนี้คือผิวน้ำแข็งเราก็สามารถจะเดินเล่นกันสนุกสนานแต่ว่าต้องระวังลื่นนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งก็จะไปเดินเล่นกันบนน้ำแข็งเนี่ยแหละครับ ตอนผมไปเดือนมกราเนี่ยคือช่วงหนาวสุด แต่ว่าพอเราไปตอนนั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดเนี่ยประมาณต้นมีนาคมคือช่วงที่ดีที่สุด นอกจากน้ำแข็งมันหนาพอแล้วเนี่ยอุณหภูมิมันเริ่มอุ่นขึ้น เพราะมันเริ่มใกล้จะหมดฤดูหนาวแล้ว แต่น้ำแข็งมันยังไม่ละลาย เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่หนาวมากเหมือนกับเดือนธันวาหรือมกราคม แต่ก็ถึงจะหนาวยังไงก็ตามเนี่ยความสนุกมันทำให้เราสนุกจนลืมหนาวต้องบอกอย่างนั้น คือแต่ละคนก็จะไปถ่ายรูปไปนอนไปกลิ้งบนน้ำแข็งบนผิวน้ำแข็งเพราะมันลื่นแล้วมันถ่ายรูปได้สนุก หลายคนก็จะไปนอนถ่ายรูปกับน้ำแข็งตรงนั้นเนี่ยนะครับแล้วใกล้ๆจุดที่เราถ่ายรูปเนี่ยมันสามารถที่จะเดินไปที่ถ้ำซึ่งถ้ำนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นถ้ำที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งงอกน้ำแข็งย้อย เพราะว่าเวลาฤดูร้อนก็เป็นถ้ำปกตินั่นแหละครับ แต่พอฤดูหนาวมันแข็งน้ำที่มันค่อยๆย้อยหยดลงมาเนี่ยมันก็แข็งระหว่างที่มันหยดอ่ะมันก็จะเป็นรูปเป็นเหมือนน้ำแข็งย้อย มันมีความสวยงามเวลาเข้าไปเดินในถ้ำนั้นเนี่ยมันจะนึกถึงตอนเด็กๆเราดูหนังเรื่องซูเปอร์แมนอ่ะแล้วซูเปอร์แมนเข้าไปในถ้ำที่เก็บคริปโตไนท์ที่เป็นแก้วคริสตัลที่เป็นตัวรวมพลังของซูเปอร์แมนอยู่ในนั้นเนี่ยนะครับก็จะภาพลักษณะของถ้ำลักษณะอย่างนั้นเลย แต่ว่าสวยกว่าในหนังเยอะเพราะว่ามันคือของจริงแล้วเราเห็นด้วยตาเนื้อของเราจริงๆไม่ได้เห็นผ่านจอเหมือนในหนังซูเปอร์แมนมันเป็นผลึกน้ำแข็งที่ที่สวยมากๆก็เป็นความสวยงามที่ต้องบอกว่าสนุกจนลืมหนาวว่าตอนที่ไปเนี่ยเล่นเอานิ้วชาไปหมดเลยอะเราก็กลับมาขึ้นรถเพราะพออยู่ในรถเนี่ยมันอุ่นนะครับแล้วก็เดินทางต่อไปเราก็จะไปพักในโรงแรมที่ขึ้นชื่อว่าดีที่สุดในเกาะโอคอนนะครับแต่ว่าถึงดีที่สุดในเกาะโอคอนต้องเรียนนะครับว่าไม่ใช่โรงแรมห้าดาวแต่ว่าเป็นโรงแรมแบบประมาณสี่ดาวแต่ดีที่สุดแล้วในเกาะนั้นไปกับ Around the World เนี่ยเราไม่ได้เน้นว่าต้องหรูแต่ว่าเราเน้นว่าที่พักต้องสบายที่เผอิญว่าความสบายเนี่ยมันมักจะมาคู่กับความหรูเท่านั้นเองนะครับตอนเที่ยวที่เกาะโอคอนเนี่ยหนึ่งในสถานที่สำคัญที่เราจะไปก็คือที่หินชามานเคปบูคานหินชามานเนี่ยเป็นหินที่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของ ชาวบ้านในแถบทะเลสาบไบคาลของบริเวณนี้เลยทีเดียว คือทะเลสาบไบคาลเนี่ยตรงบริเวณนี้อย่างที่เรียนก่อนหน้านี้ว่าเป็นที่อยู่ของชนเผ่าที่เรียกว่าชนเผ่าบูเรียตนะครับ ซึ่งชนเผ่าบูเรียตเนี่ยก่อนหน้าที่ศาสนาพุทธจะมาถึง คือต้องบอกว่าศาสนาพุทธนิกายมหายานแบบทิเบตเนี่ยแพร่ขยายมาถึงในช่วงที่ทิเบตเรืองอำนาจเนี่ยมาถึงที่นี่ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็จะนับถือเทพเจ้า นับถือผี จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้เนี่ยความเชื่อมันก็ผสมผสานหลอมรวมกันกับหลายๆประเทศนะครับรวมทั้งประเทศไทยด้วยที่มีความเชื่อแบบผีผสมพุทธของที่นี่เนี่ยก็มีความเชื่อในเรื่องของเทพเจ้าของพวกชามานหรือพวกชนเผ่าบูเรียตที่นี่ หินชามานเนี่ยมันเป็นลักษณะแปลกก็คือมันเป็นหินสองก้อนที่เป็นหินแกรนิตส่วนหนึ่งมาเชื่อมต่อกับหินอ่อนอีกส่วนหนึ่งแล้วก็หินที่มันมาเชื่อมต่อกันด้วยรูปร่างที่แปลกของหินสองชนิดที่มันผสมกันแล้วยังถูกกัดกร่อนด้วยลมด้วยน้ำด้วยฝนด้วยน้ำแข็งที่เวลาที่มันเป็นน้ำแข็งก็จะทำให้หินเนี่ยมันหดตัวเวลาที่มันขยายตัวขึ้นมาน้ำแข็งละลายกลายเป็นฤดูร้อนมันขยายตัวหดตัวขยายตัวหินมันก็เกิดร่องเกิดรอยของการซ้อกร่อนของธรรมชาตินะครับอันนี้พูดถึงซ้อกร่อนของหินนะไม่ได้ซ้อกร่อนบ่อนทำลายเหมือนพรรคการเมืองบางพรรคนะครับอันนี้พูดถึงหินที่ที่ซามานเนี่ยนะครับ แล้วก็หินเนี่ยก็จะเป็นหินศักดิ์สิทธิ์ที่หมอผีคือพวกชนเผ่าที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีการนับถือหมอผีกันในอดีตก็จะนับถือผีมีหมอผีเข้ามาทำพิธีกรรมสื่อสารกับวิญญาณตรงบริเวณหินชามานเนี่ยครับทุกวันนี้มันก็จะมีการผูกผ้าสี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 ลักษณะคล้ายๆก้อนหินในทิเบตก็เพราะว่ามันมีความเชื่อเกี่ยวกับทางทิเบตเนี่ยแผ่ขยายมาถึงที่นี่อย่างที่ได้เรียนไปเขาบูชาเทพเจ้าแต่เขาก็ไหว้แล้วก็บูชาผสมผสานกับการสักการะพระพุทธเจ้าไปด้วยเพราะว่าศาสนาพุทธนิกายมหายานเนี่ยได้แผ่ขยายมาถึงที่นี่ตรงบริเวณรอบๆนี้ก็เป็นบริเวณที่สวยงามครับเวลาเดินไปเที่ยวก็หนาวทีเดียวแต่ว่าเป็นความหนาวที่ได้ชมทิวทัศน์ที่สวยจริงๆไปด้วยนะครับอยากเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยไปเที่ยว ที่ไบคานสักครั้งในชีวิต คือบางคนจะกลัวว่าไปแล้วมันจะหนาวต้องบอกอย่างนี้ว่าไปแบบหนาวว่ามันหนาวผมไม่โกหกแต่ว่ามันสนุก มันสนุกจนลืมหนาวแล้วมันก็จะเป็นธรรมชาติที่สวยงามแปลกตากว่าทุกๆที่ที่ผมเคยเห็นมานะครับ ที่นี่แปลกกว่าที่อื่นๆในช่วงฤดูหนาวไว้ไปเที่ยวกันครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่นะครับในรายการ Top of the World เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ